สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่พิมมี่แม่บ้าน ยู เค นะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตต้นบัวหิมะที่เราปลูกไว้ในสวนอายุได้หนึ่งเดือนนะคะ ลงดินได้หนึ่งเดือนพอดี วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่จริงๆแล้ว ยู เค United Kingdom หรืออังกฤษเราก็ฝนดีกว่าเขาอยู่แล้วนะคะ ฝนดีตลอดทั้งปี วันนี้ก็จะมาถอนหญ้าพรวนดินแล้วก็จะลงปุ๋ยให้เขานะคะ ถอนหญ้าเสร็จก็พรวนดินใต้โคนนิดนึง นี่คือต้นบัวหิมะหรือหญ้าโคนนะคะ อายุที่เราลงดินไว้ก็อายุได้หนึ่ง หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะคะ ก็โตสวยงาม อันนี้พรวนดินเสร็จแล้วนะคะ ดูเขาเติบโตไวมากเลยค่ะ เพราะฝนเราดีจริงๆ แล้วปีนี้ก็จะให้ปุ๋ยเขาด้วยปุ๋ยสังเคราะห์แสงแดด ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ได้มาจากเพื่อน แล้วเราก็มาขยายได้เยอะมาก ก็จะลองใช้เป็นปุ๋ยเพื่อรดต้นบัวหิมะปีนี้ดูนะคะ ที่ลงกระถางก็มีเหมือนเดิมนะคะ ลงพร้อมกันโตบ้าง ผอมบ้างเล็กบ้าง เรียงไซส์กันไปมันก็แปลกดีค่ะ นี่คือปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแดดก็เรียกปุ๋ยหรือเปล่าไม่ทราบแต่อะไรนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช่ไหมคะ โอเค จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแดงดีมากค่ะ ได้มาสองขวดจากเพื่อน เราก็มาผสมเพิ่มพูนให้มันแตกลูกแตกเต้าเต็มเลย อันนี้ก็พรวนดินเสร็จแล้วนะจ๊ะ รดน้ำด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เขา เขาคงจะเจริญเติบโต แล้วก็มีผลให้เราดกๆปีนี้นะคะ ปีที่สามแล้วก็ทดลองไปเรื่อย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมและให้กำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่พิมพ์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ